นี่นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับว่าผักที่เราซื้อมาจากตลาดเนี่ยนะครับ เราจะเอามาขยาย เอามาปลูกต่อยังไงได้บ้างนะฮะ โหระพาเด็ดเอามากิ่งหนึ่งที่มันยังไม่เน่านะครับ พอเลยลงไปล่างๆมันเน่าแล้ว ที่สำคัญคือมันยังไม่มีดอกนะครับ โหระพานะครับที่ผ่านไป 5 วัน ที่เราเอามาจากตลาดเลยนะครับ ทีแรกผมนึกว่ามันไม่ติดแล้วนะ แต่ว่ามันรักษาแผลสมานแผลได้ขาวๆเป็นจุดๆที่ท่านเห็นนี่คือรากมันนะครับกำลังจะโผล่ออกมา นี่คือกิ่งสดที่ผมเอามาจากต้น ตัดสดๆเลยมันก็จะได้แบบนี้นะครับ 5 วันเองนะฮะ นี่คือความแตกต่างระหว่างจากตลาดกับจาก ต้นสดๆที่เราปลูกเองนะครับ ถ้าพอมันโผล่ดอกมาแบบนี้เราตัดทิ้ง นี่นะฮะ นี่คือครบ 7 วันนะครับ ยอดใหม่มันเริ่มมาแล้วนะฮะ แล้วก็ รากมาแล้วนะครับ รากเตรียมออกเต็มหมดเลยนะครับ ผมแนะนำว่าให้ท่านไว้ 15 วันนะครับ แล้วก็เอาไปปลูก แล้วก็ท่านดูรากนะฮะ นี่คือ 7 วัน แตกยอดอ่อนๆ สวยเลยนะครับ พร้อมที่จะกลายเป็นต้นใหม่ที่สมบูรณ์เลย 7 วันเนี่ยน้ำยังเป็นแบบนี้อยู่เลยนะครับ ยังใสปิ๊งอยู่เลย ต่อไปนะครับคือผักชีฝรั่งนะครับ พอมาจากตลาดแป๊บเดียวมันก็จะเหี่ยวแบบนี้ เราตัดเอาแค่นี้นะครับ ไม่ต้องเอาใบมัน แล้วนี้ก็ดึงออกได้นะ ดูที่นิ่มๆ ดึงออกให้หมดเลย แล้วก็ตัดรากทำความสะอาดมันได้เลย ที่เป็นเปลือกที่มันลื่นๆยุ่ยๆเนี่ยเอาออกให้หมดเลยนะครับ เราแทบจะไม่เอาของเขาเลยนะครับ เพราะว่ามันเปื่อยมันเน่าได้ง่ายนะฮะ คราวนี้ก็ไปทำเหมือนเดิม ทำช่องระบายน้ำ กันน้ำล้นนะฮะ เวลาฝนตกเดี๋ยวมันจะล้นปริ่มเกินไป หรือเวลาเราลดน้ำมันจะเยอะเกินไปแล้วก็ไว้แค่นี้ ตัดฟองน้ำมา1ชิ้นหนีบไว้ ไปเติมน้ำ วางตรงนี้ไว้ได้เลย เอาไปวางไว้ในที่ร่มลำไหลนะครับ เวลาผ่านไป 5 วันแล้วนะครับ นี่นะครับท่านดูนะฮะ รากขาวๆพวกนี้คือรากที่ออกมาใหม่ ในน้ำ 5 วันนี้ผมไม่ใส่ธาตุอาหารอะไรลงไปทั้งสิ้นนะครับ คือน้ำเปล่าน้ำสะอาดนะฮะใบนี้คือใบใหม่นะครับ ทีแรกเนี่ยมันอยู่กระจุกอยู่ตรงกลางนิดเดียว แต่ถ้าท่านเอาไปลงดินบางทีไม่รอดนะครับ เพราะว่าท่านจะต้องไปสนใจควบคุมเรื่องของต้องรดน้ำต้องดูแลมันแต่นี่ไม่ต้องเลย 5 วันนี้ผมไม่ต้องทำอะไรมันเลยนะครับ นี่คือความต่างนะฮะ นี่นะท่านเห็นความสดของมันเลยนะครับ เนี่ยถ้าเกิดว่าออกมาแล้วมันมีดอกแบบนี้เด็ดดอกทิ้งไปนะครับไม่งั้นมันจะกลายเป็นต้นแก่5วันเพิ่งจะโผล่มาแต่รอดชัวร์ๆแล้วนะครับแบบนี้เพราะว่ามันสมานแผลหมดแล้ว ที่เห็นมาแล้ว3นะครับตอนนี้แล้วเดี๋ยวมันก็แทงออกมาอีก นี่ครับ รากออกมาเยอะเลยนะฮะแล้วเราไม่จำเป็นจะต้องรีบปลูก เอาให้มันติดชัวร์ๆนะครับ นี่ตอนนี้7วันก็คือเลี้ยงไว้15วัน20วันค่อยปลูกก็ได้นะครับ นี่ครับ อันนี้3ต้นนะครับอยู่ในนี้รอดทั้งหมด ชนิดต่อไปก็คือตะไคร้เนี่ยนะครับใครก็รู้นะฮะว่าเราซื้อตะไคร้มาแล้วก็ เอามาปลูกต่อได้เลยแต่คราวนี้ผมจะทำให้ดูว่าให้มันแตกออกมาเยอะๆนะครับตัดตรงนี้นะครับ สูงขึ้นมานิดหนึ่งแค่นี้ นี่นะครับ ถ้ามันอยู่ข้างในเนี่ยกว่ายอดมันจะโผล่ได้เนี่ยมันนาน ฉะนั้นพอเราเปิดมาแบบนี้แล้วก็เดี๋ยวมันจะแตกเร็วนะครับ ในส่วนนี้เราก็ยังหั่นเก็บไว้ยังใช้ได้นะครับนี่นะครับตะไคร้ผมจะทำไว้แบบนี้นะฮะ ตีไม้ลูกชิ้นไม้เสียบลูกชิ้น แล้วก็ใส่ลงไปเหมือนกันนะครับ ให้ตรงนี้มันปริ่มน้ำรักษาระดับน้ำไว้อยู่ประมาณระดับ สีฟ้าเนี่ยนะครับ ระยะเวลา5วันรากของตะไคร้เนี่ยมันออกมาตั้งแต่2วันแรกนะครับถ้าเราไม่ตัดมันก็ไม่แตกออกมาเยอะนะครับต้นหลักตรงกลางยังไม่ออกเลยนะครับ อีกต้นหนึ่ง ปล่อยให้รากมันแข็งแรงเต็มที่โคนรากตรงนี้มันกลายเป็นสีเข้มขึ้นนะครับแล้วก็ท่านเอาไปลงดินได้เลยทำพร้อมกันวันเดียวกันนะฮะแต่ว่า ความต่างของปริมาณราก ชนิดต่อไปนะครับคือใบยี่หร่าเนี่ยนะครับผมมีความรู้สึกมันขึ้นยากมากเลยผมก็เลยเอาซื้อมาจากตลาดแล้วก็เลือกกิ่งที่มันสดๆนะครับมันขยายง่ายมากสุดๆเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูภาพเก่านะครับต้นที่ซื้อมาจากตลาดแล้วชำน้ำไว้นะครับคือต้นแม่ของต้นนี้นะครับ รากเยอะขนาดนี้นะฮะ7วัน ยอดเริ่มสวยเริ่มฟื้นนะฮะเคย รู้สึกว่ามันปลูกยากมาก แต่พอผมเริ่มมาชำน้ำเนี่ย มันกลายเป็นเรื่องง่ายไปเลยนะภาพเก่าที่ผมเก็บข้อมูลไว้นี่ท่านดูต้นนี้นะครับรากเยอะขนาดนี้นะฮะ แต่ที่ท่านเห็นว่าใบมันแกลนเล็กมากเนี่ยเป็นเพราะว่าผมซื้อมาจากตลาดแล้วผมมาชำน้ำ2 เดือนแล้วนะครับรากมันออกมาเยอะขนาดนี้นะครับ แล้วก็ต่อให้มันแกลนอย่างนี้นะครับ ถ้าผมเอาลงดินเนี่ยแป๊บเดียวมันก็โตเลยนะครับ ต่อไปนี้ผมก็ไม่ต้องห่วงใบยี่หร่าจะมีติดสวนผมอยู่ตลอดไปแล้วนะครับ นี่นะครับ ชนิดต่อไปคือกุ้ยช่ายเนี่ยนะครับ ซื้อมาจากตลาดแล้วก็มาแต่งโคนมันให้มันสะอาด แล้วก็ชำน้ำได้เลยนะฮะ ผมใส่รวม3ต้นเลยนะครับ เพื่อให้มันอยู่ทรงง่ายก็ตัดใบทิ้งได้เลยนะครับ ก็เติมน้ำมา นี่ฮะ กุ้ยช่ายนะครับ อายุ7วัน ดูนะฮะ รากที่ออกมาใหม่เยอะแยะเลย อยู่ได้เป็นเดือนๆนะครับ แต่ตอนนี้ถ้าเกิดว่าท่านต้องการจะลงปลูกก็ปลูกได้แล้ว แต่ก็แนะนำว่าให้ไว้สัก15วันแล้วค่อยลงปลูกก็ดีสุดนะครับ ผักชนิดต่อไปก็คือใบชะพลูนะครับ ตัดล่างข้อมันตรงนี้นะครับ นี่ฟองน้ำรวบไว้เหมือนเดิมนะครับ ใส่น้ำได้เลย เวลา7วันรากเริ่มเห็นได้ชัดเจนขึ้นนะ แต่ตัวเนี้ยรากมันจะมาช้า ถึงมันจะมาช้าหน่อยแต่ว่า มันมาแน่นอนนะฮะ ปลูกได้ง่ายมากๆ ให้อยู่ในขวดนิดเดียวแค่นี้นะฮะ เป็นเวลาเกือบปีมาแล้วนะครับ ใบมันไม่งามมากหรอกนะครับ แต่ว่า มันอยู่ได้ ในขวดแค่นิดเดียว ฉะนั้นถ้าเกิดว่าท่านใส่ในขวดใหญ่กว่านี้หน่อย ใส่เป็นไซส์นี้มันก็จะงามเลย ไอ้ที่เหลืองๆนี่เพราะผมปล่อยให้มันไหลไปไกลเกินนะครับ แต่งมันสั้นๆเนี่ยพอมันสั้นมันเป็นต้นหลักได้มันก็จะใช้ประโยชน์มันได้จริงๆนะครับ คราวนี้ชนิดถัดไปนะครับ คือผักแพรวนะฮะ ท่านก็เลือกเหมือนกันเลยนะครับ เลือกในส่วนยอดของมันนะครับ แล้วก็เอามาชำไว้ ที่ผมทำไว้ประมาณสัก เดือนหนึ่งนะครับ ทีแรกยอดมันอยู่แค่นี้นะครับ ไอ้ส่วนของที่ขึ้นมาข้างบนนี่คือมันเพิ่งจะมาแตกในขวดเนี่ยนะครับ ถ้าปักลงดินเนี่ยมันจะไม่ได้รากขนาดนี้นะครับ ฉะนั้นการที่ท่านชำน้ำแล้วค่อยเอาไปลงดินเนี่ยต้นจะสมบูรณ์เร็วกว่านะครับ ผมต้องการจะลองเลี้ยงมันให้มันอยู่ในขวดแบบนี้ว่ามันจะโตได้สักแค่ไหนนะครับ คราวนี้ผักชนิดต่อไป สะระแหน่นี่คือง่ายสุดๆนะฮะ เลือกที่มันสวยๆนะครับ ที่มันสดๆแล้วก็ สามารถจะเอามาชำน้ำได้เลย โดยหลักการง่ายๆก็คือ2ใบ4ใบ6ใบ8ใบ ใบที่10นี่เอาทิ้งนะครับ ล่างของใบที่10เนี่ยท่านตัด เหน็บไว้ใต้ใบ ห่อไว้แน่นๆ ใส่ในฝา อายุ 7 วันนะครับ อันนี้คือยอดที่มันแคระแกร็นมากๆ แต่ตอนนี้ก็เริ่มเห็นวี่แววว่ามันดีขึ้นนะฮะ แล้วก็ รากมาแล้วนะครับ ทีแรก 5 วันนี้ยัง ไม่โผล่มานะครับ แต่นี่คือ 7 วันแล้ว กิ่งที่สมบูรณ์ดี มันก็จะออกรากเยอะแบบนี้นะฮะ รากเยอะแยะเลย ก็เช่นกันนะครับ ปล่อยไว้สัก 15 วันแล้วค่อยปลูก ที่สำคัญเวลาเราลงปลูกเนี่ย รดน้ำให้ฉ่ำเลยนะครับ ให้ชุ่มฉ่ำอยู่สัก 2-3 วัน เพราะว่าตอนนี้มันยังคุ้นชินกับน้ำอยู่นะครับ ถัดมานะที่ง่ายสุดๆเช่นกันนะครับ ก็คือ ใบกะเพราเนี่ยนะครับ เลือกยอดอ่อนที่มันสดนะครับ เพราะบางทีเนี่ยเราไปซื้อจากในตลาดเนี่ยใบเริ่มหลุดแล้วก็มีนะฮะ แล้วก็ท่านไม่ต้องห่วงไอ้เรื่องที่แบบเอายอดมาชำเลี้ยงไว้แป๊บเดียวเดี๋ยวมันออกดอกนี่คือผมทำให้ดูหลายครั้งแล้วนะครับ ว่าท่านเด็ดดอกทิ้งมันสามารถจะโตขึ้นเป็นต้นใหม่ได้เลย ท่านปล่อยให้เป็นธรรมชาติของมันเนี่ยเดี๋ยวมันก็ออกดอกแล้วมันก็ตายนะครับ ฉะนั้นเราต้องรู้วิธีดูแลมันนะฮะ คราวนี้ก็แค่นี้เลยเหมือนกัน ใส่ไว้ นี่คือกะเพราที่ผมชำน้ำมานะครับ ทีแรกเนี่ยมันมีอยู่แค่3ยอดตรงนี้นะครับนี่นะฮะมันโตขึ้นมาโดยที่ท่านแยกไม่ออกนะครับ ว่าเพาะมาจาก การชำน้ำหรือเพาะมาจากเมล็ด เพราะว่าต้นมันก็โตเป็นปกตินี่แหละนะครับ ท่านดูนะฮะ 7 วันรากขนาดนี้นะครับ งามๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเริ่มลงแล้วกะเพราเนี่ย10 วันก็ลงปลูกได้แล้วนะครับ ถัดมาก็คือสับปะรดนะครับ ท่านซื้อสับปะรดมากิน เอามาแกง บิดตัวนี้ออกมานะครับ แล้วก็มาแช่น้ำไว้ วางไว้แค่นี้ เดี๋ยวรากมันออกเต็มไปหมดนะครับ แล้วก็เอาไปปลูกต่อได้เลยนะฮะ 7 วัน นี่นะ จากจุกก็ไม่ได้ช้านะฮะ ท่านปลูกก็ได้กินเหมือนกัน นี่นะ มันไม่ใช่อยู่มาเป็นเดือนนะครับ อันนี้คืออยู่มาเป็นปีแล้วนะครับ อันนี้คือจากขั้วลูกมันนะที่ผมเก็บกินครั้งที่แล้ว เนี่ยผมจะให้ท่านดูว่าอันนี้คือ จุกมัน 1 ปีที่มันอยู่ในขวดน้ำนะครับ อันนี้จากจุกมัน มันก็โตขึ้นแบบนี้นะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าผมลงดินเนี่ยป่านนี้นี่คืองามมากแล้วก็ได้กินแล้วนะครับ ดูนะ นี่ตอนนี้ผมลงขวดน้ำขวดใหญ่ 5 ลิตรแล้วนะฮะแล้วก็จะเลี้ยงแบบนี้ ไปเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วก็เก็บข้อมูล การให้ปุ๋ยการดูแลรอดูว่าเมื่อไหร่มันจะออกลูกนะฮะ หอมเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะได้ จุกตัวนี้ ได้จุกใหม่อีกนี่นะครับเดี๋ยวสักพักเราก็ได้กินพวกนี้ต่อแล้วนะฮะ2 ลูก โอเคคราวนี้ชนิดต่อไปที่ท่านซื้อมาแล้วก็เหลือจะกินแล้วสามารถปลูกต่อได้เลยก็คือ ขิงนะครับ วางไว้ปริมๆไม่ต้องฝังลงไปลึก เดี๋ยวมันก็จะแตกหน่อออกมาแล้วก็ออกรากไปเองนะครับอันนี้คือปลูกง่ายมากๆนะฮะรดน้ำแค่พอมีความชื้นนะครับถ้าท่านรดน้ำให้ดินแฉะนี่เน่าหมดเลยนะฮะเพราะขิงเนี่ยนะฮะถ้าท่านวางไว้บนโต๊ะปล่อยทิ้งไว้แห้งอย่างนั้นเดี๋ยวมันก็งอกแต่มันจะเน่าตายถ้าท่านให้ความชื้นมันเยอะ อันนี้คือเทคนิคมีแค่นี้นะครับคราวนี้ชนิดถัดไปนะที่ท่านซื้อจากตลาดเหลือแล้ว เอามาปลูกได้กินแน่นอนก็คือข่านะครับ ผมต้องการท่านเห็นว่า มันอยู่ได้ในดินแค่นี้นะในฝ่ามือผมเนี่ยนะฮะ แล้วก็กระถางตัวนี้ก็ก้นเล็กอีกนะครับชิ้นนี้คือที่ผมเอามาวางแล้วเดี๋ยวมันก็จะไหลออกไปเองนี่มันไหลออกไปทางนี้ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนี่จากตรงนี้นี่มันแตกมา ใหม่ทั้งนั้นเลยนะครับแต่คราวนี้เทคนิคก็อีกเหมือนกันนะครับก็คือท่านอย่าไปรดน้ำมันเยอะในตอนที่เอามาวางไว้ให้หัวมันไม่แห้งจนฝ่อนะครับฉะนั้นท่านไม่อย่าไปห่วงเรื่องของว่า จะต้องรดน้ำเยอะๆให้มันติดแน่นอนก่อนนี่เหมือนอย่างนี้นะครับนี่ผมจะให้น้ำขนาดไหนก็ได้ไม่เป็นไรแล้วนะครับ อยู่ในกระถางดินแค่นิดเดียวนะครับ มันอยู่ได้ฉะนั้นการใส่กระถางปลูกใส่กระถางที่ตื้นดินลึกกว่านั้นนี่ไม่ได้จำเป็นสำหรับมันแล้วนะครับ นี่นะครับ อีกชนิดหนึ่งก็คือขมิ้นนะครับ แต่คราวนี้เทคนิคก็อีกเหมือนกันนะครับก็คือท่านอย่าไปรดน้ำมันเยอะในตอนที่เอามาวางไว้ ตอนนี้มันเริ่มแล้วนะครับเดี๋ยวพอต่อไปเดี๋ยวมันมีหัวขึ้นมาหยิบใช้ได้อย่างง่ายดายร่องรอยต่างๆเหล่านี้คือร่องของไส้เดือนนะครับ ฉะนั้นดินในนี้มันจะโดนพรวนอยู่ตลอดนะครับแล้วก็มีมูลไส้เดือนอยู่ตลอดเลย มันไม่กระทบกระเทือนใบข้างบนนะครับแต่ถ้าเราขุดจากข้างบนนี่เละเทะหมดแน่นะ อีกชนิดหนึ่งก็คือกระชายขาวที่กำลังดังอยู่ตอนนี้นะครับ ที่เขาบอกว่าสามารถต้านโควิดได้อย่างดีนะฮะ มันสามารถอธิบายครอบคลุมพืชหัวที่ผ่านมาเมื่อกี้ได้ทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ยนะฮะท่านจะเห็นว่าขนาดเราไม่รดน้ำมันยังรอดเลย ฉะนั้นในการที่ท่านเอาไปลงปลูกก็คือเอามันไปวางไว้แล้วก็โรยดินทับมันนิดเดียวแค่นั้นนะฮะ ถ้าท่านลงปลูกใหม่ๆแล้วรดน้ำมันเยอะมันจะตายนะครับ รากใหม่ที่มันออกมาเนี่ยมันไม่ได้ออกมาจากหัวมันเป็นหลักนะครับ แต่มันจะแทงแขนงออกมาใหม่ แล้วก็ให้รากทั้ง4รากที่ท่านเห็นเนี่ยนะออกมาจากโคนต้นนะครับ จากพฤติกรรมเหล่านี้นะฮะที่เราเห็นมันมาเนี่ยเราก็สามารถจะรู้ได้แล้วว่าแค่เราเอาไปวางเอาดินกลบให้มันเกิดความชื้นนิดหน่อยเดี๋ยวมันก็แตกต้นขึ้นมาใหม่ได้เลยนะครับ ในกระถางใบนี้นี่ผมปลูกมาได้2ปีแล้วนะครับ ในกระถางนี้ก็เช่นกันนะครับเวลาผมจะเอาไปใช้ผมก็มาหักเอาตรงนี้นะฮะจนมันโล่งไปหมดแล้วนะครับ แต่ถ้าผมขุดไปจากข้างบนเนี่ยเห็นไหมฮะมันจะเละหมดเลยนะครับเพราะว่าต้นเหล่านี้นี่โดนนิดเดียวมันก็หักแล้วนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ท่านสามารถซื้อมาจากตลาดแล้วเอามาปลูกต่อได้ก็คือผักบุ้งแก้วนะฮะ เด็ดออกไปประมาณเท่านี้นะฮะแล้วก็เอาไปลงปลูกไว้ที่ ดินแฉะๆน้ำแบบนี้นะฮะเวลาเราซื้อมามันจะเป็นมัดๆเราก็ตัดเอาส่วนปลายประมาณสัก3นิ้วนะครับแล้วก็เอามาปักไว้ในดินที่แฉะน้ำ ต้องเป็นผักบุ้งแก้วนะครับเพราะว่าผักบุ้งที่เขาปลูกมาเป็นแปลงๆอีกพันหนึ่งเนี่ยเวลาเราออกมาชำแล้วมันจะออกมาเป็นต้นแก่ได้ง่ายนะฮะ คราวนี้มาชนิดสุดท้ายก็คือหอมแบ่งเนี่ยนะครับตอนทำนี่ผมลืมถ่ายไว้นะครับก็เลยมาให้ดูตอนที่อายุมัน7วันแล้วนะครับ ท่านสามารถเอาไปปลูกต่อได้เลยนะครับง่ายๆเลย ถ้าเกิดว่าอยู่ๆท่านเอาลงดินเลยเนี่ยโอกาสที่พวกสัตว์ต่างๆมันจะมากินเนี่ยมีเยอะมากนะครับเนี่ยตัวอย่างเช่นแบบนี้นะฮะ นี่พอผมลงปลูกลงไปแค่ไม่กี่ชั่วโมงเองนะฮะมันก็ มาแย่งกันกินขนาดนี้นะครับ ฉะนั้นการที่เราชำน้ำไว้แบบนี้มันจะทำให้เราได้เห็นความเป็นไปของมันได้ดีกว่านะครับแล้วก็มันสามารถรอดได้ดีกว่าลงดินนะฮะ คลิปนี้ผมก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ถ้าท่านถูกใจผมฝากท่านช่วยกดถูกใจด้วยนะครับ ท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ